สวัสดีครับ คุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผมดรสมนึกนนธิจันทร์เช่นเคยนะครับ วันนี้ต้องเริ่มต้นกับคำว่ามาแล้วนะครับมาแล้ว เพราะว่าตอนนี้เรามีการติวแบบกลุ่มปิดนะครับเพราะนั้นการติวแบบกลุ่มปิดมาแล้วนะครับมาแล้วแน่ๆวันนี้นะครับทีมงานดรสมนึกนะครับได้อัดเทป คำบรรยายทั้งหมด สี่สิบบทในเจ็ดหน่วยด้วยกันนะครับเจ็ดหน่วยก็ประกอบไปด้วยหน่วยที่หนึ่งเป็นความสามารถในการคิดวิเคราะห์มีอยู่สิบเรื่องนะครับสิบบทเรียน หน่วยกลุ่มที่สองเป็นภาษาอังกฤษอีกห้าบทเรียนส่วนที่สามเป็นความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี อีกห้าบทเรียน ที่เหลือเป็นภาคขอนะครับ ก็จะมีกฎหมาย ทั้งหมดประมาณแปดถึงสิบเรื่องที่เป็นกฎหมายย่อยด้วยก็ ห้าบท ห้าบทเรียนแล้วก็จะมีวิชาการศึกษาอีกห้าบทเรียน ความเป็นครูก็คือลักษณะของคุณธรรมจริยธรรมวินัยข้าราชการครูอีก ห้าบทเรียนนะครับเสร็จแล้วก็จะมีข้อสอบรวมแถมนะครับเพื่อที่จะให้คนที่สนใจเนี่ย เข้ามาอ่านข้อสอบแล้วก็ทดลองฝึกคิดฝึกวิเคราะห์ ทดลองเลือกคำตอบแล้วดูว่าทางวิทยากรจะเฉลยข้อไหนนะครับอ่านไปพร้อมกันเรียนไปพร้อมกันแต่ว่าสามารถเปิดเรียนได้ ตั้งแต่นี้ตั้งแต่เข้ามาจนถึงวันสอบนะครับสอบเสร็จก็ยังเปิดมาดูว่าที่สอบไปแล้วเฉลยได้หรือเปล่านะครับต่อยอดให้อีกก็เราก็อาจจะมีเป็นสมาชิกถาวรเพื่อที่จะทำการ เตรียมสอบในระดับต่อๆไปได้ด้วยนะครับเพราะนั้นตอนนี้ขอเชิญนะครับขอเชิญก็ขอบอกกล่าวด้วยว่า ของเรามาแล้วนะครับกลุ่มติวแบบปิดกลุ่มปิดนะครับ การติวของเราก็จะใช้เวลาจนจากนี้ไปจนถึงวันสอบเนื่องจากว่า ครั้งที่แล้วระฆังช่วยว่าพูดไปแล้วว่า <coughs> หลายคนระฆังช่วยเพราะว่า ตั้งแต่ประกาศสอบจนถึงวันวันสอบก็ยังไม่พร้อมที่จะสอบเท่าไหร่หรอกเพียงแต่ว่าเมื่อถึงเวลาก็ต้องขึ้นเวทีนะครับแต่พอดีว่าการขึ้นเวทีแบบเสียไม่ได้เนี่ยมันมีระฆังช่วยก็คือได้ชะลอการสอบไปเพราะฉะนั้นเราก็จะติวไปนะครับส่งข้อมูลนี้เข้าไปในระบบเพื่อที่จะให้คนที่สนใจเข้าไปเรียนในระบบนะครับตั้งแต่วัน ต้นเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับประมาณวันที่ ห้าถึงวันที่สิบพฤษภานี่ก็จะเปิดรับคือตอนนี้เปิดรับแล้วแหละนะครับแต่ว่าจะเปิดเรียน ไปเรื่อยๆนะครับสี่สิบบทเรียนเรียนได้หมุนได้ตลอดเสร็จแล้วเราก็จะมี อ่าสมมติว่ามีคนเข้ามาเรียนเนี่ยประมาณห้าสิบคนขึ้นไปเราก็จะเริ่มไลฟ์สดในวิชาหรือข้อสงสัยที่มีคอมเมนต์มาจากการดูใน YouTube หรือในบทเรียนนะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่า ยังสงสัยอะไรยังไม่เข้าใจอะไรนะครับยังจะต้องให้คิดวิเคราะห์เพิ่มเติมอะไรเพื่อที่จะไป เชื่อมโยงกับความรู้ที่มีอยู่ไว้ให้เกิดความพร้อมในการเตรียมสอบต่อไปนะครับเพราะนั้น ตอนนี้ก็ เชิญชวนนะครับของเราเนี่ยมาแล้วกลุ่มติวแบบปิดนะครับ แบบปิดซึ่งเราก็ได้ทำข้อมูลไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับโดยเฉพาะ การคิดวิเคราะห์นี่เราจัดกลุ่มไว้ตั้งสิบเรื่องใหญ่ๆนะครับสิบเรื่องใหญ่ๆหลายคนอาจจะ <coughs> เคยอ่านเคยวิเคราะห์มาแต่นี้ เรื่องไหนที่เราไม่ชัดเจนเรื่องไหนที่เรายังไม่เข้าใจนะครับเราจัดกลุ่มเป็นสิบกลุ่ม เช่นเรื่องคอรนอหรมเศษส่วนทศนิยมอะไรพวกนี้บางคน พื้นฐานก็ยังไม่ได้นะครับ อีกอีกบทหนึ่งก็เรื่องบัญญัติยางร้อยละเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เหมือนกันข้อสอบเวลาออกมาง่ายๆนะครับ ตั้งราคากี่บาทลดกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ขายไปเท่านี้ คิดเป็นกำไรกี่บาทหรือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ก็คิดยังไม่ได้นึกคิดยังไม่คล่องตอนนี้เรามาซ้อมให้คล่องทุกๆเรื่องที่เรามีนะครับเรื่องที่สามก็จะเป็น อัตราส่วนระยะทางหรือ สัดส่วนอะไรพวกนี้นะครับสมการ เรื่องที่สี่ก็จะเป็นโจทย์คณิตศาสตร์ดอกเบี้ยกำไรขาดทุน เรื่องที่ห้าก็เงื่อนไขทางภาษาก็คือถ้าไม่แล้วถ้าแล้วก็อะไรพวกนี้นะครับเป็นเงื่อนไขทางภาษาที่เป็นเหตุผลในการคิดวิเคราะห์เราก็จะ แบ่งเป็นกลุ่มๆเป็นเรื่องๆให้อยู่แล้วนะครับใครที่ถนัดเรื่องอะไรก็มาซ้อมให้ชัวร์เสร็จแล้วก็เอาเรียนรู้เรื่องใหม่ที่ยังไม่ชัดเจนนะครับ เรื่องที่หกก็จะเป็นมาตราส่วนมูลค่าความน่าจะเป็นนะครับทอดลูกเต๋าหรือว่า จับมือโยนเหรียญอะไรพวกนี้นะครับ เรื่องที่เจ็ดก็จะเป็นอนุกรมพื้นฐานแล้วก็ไล่มาเป็นเชิงซ้อนแล้วก็อนุกรมหลายชั้นเชิงประยุกต์นั่นก็ ปัจจุบันเนี่ยข้อสอบเน้นไปที่การ อนุกรมเชิงประยุกต์นะครับ มีตัวหนังสือมาห้าตัวมีตัวเลขมาสองตัว ตัดใส่เสริมบนเสริมล่างต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับซึ่งลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่ายากบางทีก็ไม่มีหลักการที่มาแต่ว่ามีแล้วในข้อสอบสพฐที่ผ่านๆมานะครับแล้วก็กพเองก็เป็นต้นแบบก็ออกพวกอย่างนี้มาให้ให้พวกเราได้สอบ หลายครั้งแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่อง ฟังก์ชันนะครับกราฟตารางแล้วก็ factorial นะครับตัวนี้ก็ ยากหน่อยนะครับก็เป็นประสบการณ์เป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมบวกเลข คู่ร้อยตัวจากเลขยี่สิบไปจนถึงเลขหกสิบอย่างเงี้ยนะครับบวกได้ได้เท่าไหร่เนี่ยหลักการคิด ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ไปนะครับเรื่องที่เก้าก็จะเป็นปริมาตรหน่วยมิติสัมพันธ์ เรื่องที่สิบนับญาตินับกลุ่มจัดทีมจับของขวัญอะไรเงี้ย จะได้กี่คนกี่ครั้ง หมุนเวียนอะไรพวกนี้นะครับเป็นเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะครับในรอบต่อไปก็จะพูดถึงว่า นอกจากคิดวิเคราะห์แล้วเนี่ยในเรื่องอื่นๆนะครับภาษาอังกฤษเรา ติวพิเศษในลักษณะนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง นะครับแล้วก็มีวิทยากรเป็นใครอะไรยังไงนะครับมากับเรานะครับบอกเพื่อนๆด้วยว่ามาแล้วนะครับกลุ่มติวแบบปิดของดร.สมนึกนนธิจันทร์นะครับเชิญชวนพวกเราเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เข้ามาศึกษาด้วยกันก็จะ นำท่านสู่ความสำเร็จในชีวิตราชการของการเป็น ข้าราชการครูหรือข้าราชการพลเรือนแล้วก็พนักงานท้องถิ่นหรือหน่วยงานอื่นที่เป็นข้าราชการนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอคุยเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ใน ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ